โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกิลของผลปีศาจนะครับผมทุกผลเลยนะครับ ก็ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับผมว่าสกิลแต่ละผลมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์ม map Shinobi Life ทู Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO Roblox และ MAD City เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน f e s a Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate หก ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate หก และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับชุบก็เดี๋ยวผลแรกนะครับผมก็เป็นผลระเบิดนะครับชึบชึบก็สำหรับผลระเบิดนะครับผมมีทั้งหมดสองสกิลนะครับสกิลที่หนึ่งสกิล Z ใช้ mastery หนึ่งสกิลที่สองสกิล X ใช้สิบห้า mastery นะครับก็มาดูสกิล Z กันตุ๊บแล้วก็สกิล X ตุ้มมองไม่ทันมาสกิล Z อีกรอบนึงไหมสกิล Z ตุ้มแล้วก็สกิล X เดี๋ยวต้องแบบดูมุมสูงๆนี่ครับชึบชึบ cooldown ก็ค่อนข้างนานนะโอ้โหแบบผลราคาถูกมันน่าจะให้แบบสกิล cooldown ไวๆหน่อยโอ้ก็ระเบิดรอบๆตัวอะไรอย่างงี้นะครับโอเคเดี๋ยวก็ไปดูผลต่อไปนะครับผมผลหนามก็ผลหนามนะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย เบลีนี่ครับชึบก็สำหรับผลหนามมีสองสกิลเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปลองสกิลกันเลยนะครับก็สกิลแรกนะครับผมสกิล Z ใช้หนึ่ง mastery สกิลที่สองสกิล X นะครับผมใช้สิบห้า mastery นะครับผมสกิล Z ชุบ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 แล้วก็สกิล X อ๋อสกิล X เป็นอย่างนี้นะครับผมโอเคก็สองสกิลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจผลต่อไปนะครับ ก็ผลบาร์กี้นะครับผม ก็สำหรับผลบาร์กี้มีสาม skill นะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง เอ็น พี ซี กัน ผลบาร์กี้นะครับผม skill แรก skill Z นะครับผม ตีก็เป็นปล่อยหมัดออกไปนะครับ แล้วก็ skill สอง skill X นะครับ งอ แล้วก็ skill ที่สามนะครับผม skill C เป็นอย่างนี้นะครับ ตึ๊บ ปล่อยหมัดคู่ออกไป แล้วก็ทุ่มเหรอ อะไรงั้นไหม ตึ๊บ โอเค ก็มีสาม skill นะครับผม ก็ skill แรกนะครับ skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill ที่สองนะครับ skill X ใช้ยี่สิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้ห้าสิบ mastery นะครับ ไป ผลต่อไปเลยนะครับ ผลสปริง ก็ผลสปริงนะครับผม อุ้ย มีสี่ skill เลยเหรอ ว้าว โอเคครับผม ก็ผลสปริงเนี่ยครับ มีสี่ skill skill แรกหนึ่ง mastery นะครับ skill Z skill ที่สอง skill X ใช้ยี่สิบ mastery skill ที่สาม skill C นะครับผม ใช้หกสิบ mastery แล้วก็ skill F นะครับผมใช้แปดสิบ mastery นะ มาเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะครับผม skill Z ตุยก็ปล่อยมาสปริงนะครับผมคล้ายๆผลบาร์กี้เลย นี่เนี่ย แล้วก็ skill X นะครับผมพุ่งชน โอ้ยดึงดึง แล้วก็ skill C นะครับผม อืม ก็ยืดขาแล้วก็ระเบิดลงมาแล้วก็ skill F อันนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill F น่าจะเป็นเคลื่อนที่ปะ เออ skill F เป็นเคลื่อนที่เหรอครับ อืม โอเคครับผมไปผลต่อไปเลยนะครับ ก็ต่อจากผลสปริงก็ผลควันนะครับ ชึบชึบ ก็สำหรับผลควันนะครับผมมีสาม skill โจมตีแล้วก็หนึ่ง skill เคลื่อนที่นะครับ มาดู skill แรกกันครับผม skill Z บูส <laughs> แล้วก็ skill X บูส อย่างวะ แล้วก็ skill C บูส อย่างวะ skill Z อีกรอบนึง บุ๋ย ไม่แรงเลยนะครับ โอ้โหแบบสุดๆเลยอ่ะมาดู skill X อีกรอบแล้วกันเนาะ ถอยก่อน skill X อ๋อ skill X skill ดึงเนี่ยแล้วก็ skill C นะครับเนี่ย โอ้ย skill C อ๋อ skill ผลัก โอเค ก็ <laughs> โอ้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับ ผลควันเนอะต่อไปนะครับผมผลอะไรแน่ ผลไฟ สองแสนห้าหมื่นเบลีนะครับผม ก็ผลไฟมีทั้งหมด อ่าสี่ skill ห้า skill นะครับผม มา skill แรกนะครับผม skill Z นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะ ผลไฟ อืม ก็จะยิงรัวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill X ก็จะเป็นอย่างนี้ อืม ไปนู่น แล้วก็ skill C นะครับผม skill C อืม เป็นระเบิดไฟนะครับ แล้วก็ skill V นะครับผม อืม แล้วก็ skill F นะครับผม เป็น skill บิน นี่นะครับ อันนี้ก็คือผลไฟนะ ที่ยังไม่ได้ awake นะครับ ก็มีทั้งหมดห้า skill นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปกันเลยนะครับ ต่อจากผลไฟก็เป็นผลน้ำแข็งนะครับ ก็ผลน้ำแข็งที่ยังไม่ได้ awake นะ มีอยู่สี่ skill นะครับ ก็ skill แรกนะครับ เป็น skill Z นะครับ Z ชึบ อืม เป็นกระสุนน้ำแข็งนะ แล้วก็ skill X นะครับผม นี่นะครับ เป็นคล้ายๆ อ่า ภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็ skill C นะครับผม อ่า เป็นนกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ skill V นะครับผม เป็นระเบิดรอบตัวนะ skill V นี่นะครับผม เป็นระเบิดน้ำแข็งรอบตัวนะครับ นี่เนี่ย เรียกไปทิ้ง โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับผลน้ำแข็งนะ ที่ยังไม่ awake นะครับ ก็ skill Z นะครับ ใช้หนึ่ง mastery skill X ใช้ ยี่สิบห้า mastery skill C ใช้ ห้าสิบ mastery นะครับ แล้วก็ skill V ใช้ หนึ่งร้อย mastery นะครับ มาดูผลต่อไปนะครับ ผลทราย ชึบ ก็ผลทรายนะครับผม skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill X ใช้ สี่สิบ mastery นะครับ skill C ใช้ แปดสิบ mastery skill V ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ mastery แล้วก็ skill F ใช้ สิบห้า mastery นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ skill Z นะครับผม skill Z อ่ะ กลายเป็นคล้ายๆอ่าทรายนะครับผม ภูเขาทรายปะ แล้วก็ skill X นะครับผม เป็นคล้ายๆลูกบอลทรายใช่ไหม ไปล้อม เอ็น พี ซี ไว้แล้วก็ลอยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ skill C โอ้โห skill C พายุหมุนทราย แล้วก็ skill V นะครับผม โอ้ ระเบิดสายฟ้าทรายเหรอ <laughs> แล้วก็ skill F เป็น skill บินนะครับผม skill F เป็น skill บิน ก็ต่อจากผลทรายก็เป็นผลแห่งความมืดนะครับ ชึบ ก็สำหรับผลความมืดนะครับผมมีอยู่ สี่ skill นะครับผม skill ที่หนึ่ง skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill ที่สอง X สี่สิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้ แปดสิบ mastery skill ที่สี่ใช้ หนึ่งร้อยสิบ mastery skill V นะครับผม ก็มาเริ่มที่ skill Z นะครับผมสำหรับผลแห่งความมืดนะครับ skill Z ตุ้มตุ้มตุ้มก็เป็นพลังสี่เหลี่ยมแห่งความมืด แล้วก็ skill X นะครับผมเป็นหลุมดำ หลุมดำแบบเลือกเป้าได้นะ แล้วก็ skill C นะครับผม อ่า ก็เป็นหลุมดำรอบๆตัวเรานะครับ แล้วก็ skill V นะครับผมเป็นนี่นะครับผม ชูวิวตุ้ม ยิงมายิงกลับนะครับผม ก็แรงอยู่นะ พอได้เลยนะครับสำหรับผลในความมืดนะครับ ชึบ ก็ผลต่อไปนะครับ ชึบ ผลแสง ก็สำหรับผลแสงนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด อ่า ห้า skill นะครับผม ก็ skill แรก skill Z ใช้หนึ่ง mastery นะครับ skill ที่สอง skill X ใช้ สี่สิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้ แปดสิบ mastery skill ที่สี่นะครับผม skill V ใช้ หนึ่งร้อยสิบ mastery แล้วก็ skill ที่ห้า skill F ใช้ สิบ mastery นะครับผม ก็สำหรับ skill Z นะครับผมเป็น skill นี้ ยิง ตุ้ม เป็นเลเซอร์แสงนะครับผม แล้วก็ skill X นะครับผม สี่สิบ mastery ก็จะเป็นแบบ อ่า เลเซอร์หลายๆอันเนาะ แล้วก็ skill ที่สาม skill C นะครับผม นี่นะครับผม เป็นเตะลำแสงนะครับ แล้วก็ skill V นะ เป็นฝนดาวตก นี่นะครับผมก็พอได้เลยนะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผม skill F เป็น skill บินนี่นะครับ ชูแอฟโอเค ก็หมดแล้ว ต่อไปนะครับผมต่อจากผลแสงก็เป็น อ่าผลยางนะครับ ชึบ ผลยางมีสี่ skill คิดว่ารอบหน้าผลยางน่าจะเอาเวกนะท่านผู้ชม <laughs> คิดว่านะเพราะว่า skill มันน้อยนะครับ มาสำหรับผลยางนะครับผมมีสี่ skill skill แรก skill Z ใช้หนึ่ง mastery นะ ก็ skill ที่สอง skill X นะครับผมใช้ยี่สิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้ห้าสิบ mastery skill ที่สี่ skill V ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ skill Z นะครับผม skill Z นี่แน่หมัดยางยืดนะครับผม skill X นี่แน่อะไรก็ไม่รู้ ถ้า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ cannon เหรอ แล้วก็ skill ที่สาม skill C ห้าสิบ mastery นะครับ ก็เป็นหมัดปืนกลยางยืดนะครับ ชึบกดค้างได้ แล้วก็ skill V นะครับผม เป็น skill ultimate นะครับผม อ๋อ เกียร์สองเหรอ เกียร์สองนะครับผม เดี๋ยวมาดู damage แรงขึ้นเปล่า อืม แล้วก็ skill X อืมเรียบร้อยแรงอยู่เหมือนกันนะ ก็เกียร์สองนะครับทำให้ตัวเราเป็นไข้นะครับผม มีอุณหภูมิขึ้นรอบๆ โอเค ก็ต่อไปเลยนะครับ ชึบ อ่า ต่อจากผลยาก็เป็นผล barrier นะครับ ชึบ เฮ้ย ยังติดเกียร์สองอยู่ท่านผู้ชม ผล barrier นี่ยังติดเกียร์สองอยู่นะครับอ๋อเป็น bug แล้วเหรอเนี่ย โอ้ bug ผลยาง bug ผลยางนะท่านผู้ชม เอาทำยังไงทีเนี้ยที่จะหายเกียร์สอง <laughs> bug ผลยาง โอเคครับผมก็สำหรับผล barrier นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า skill นะครับผม skill แรก skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill ที่สอง skill X ใช้ สี่สิบห้า mastery skill ที่สาม skill C ใช้ เก้าสิบ mastery skill ที่สี่ skill V ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ mastery แล้วก็ skill ที่ห้า skill F ใช้ สิบ mastery นะครับ มาดู skill แรกกันก่อนเลยนะ skill Z ชึบ ก็เป็นคล้ายๆผลัก barrier ไปนะ เออ ตรงนี้ไม่ถึงนะครับ เออกระแทก barrier ไปนะครับ แล้วก็ skill ต่อไป skill X นะครับผม ชึบ อย่างวะ มองไม่ทัน มองไม่ทันนะครับผม ต้องดูมุมสูงๆแล้วกันเนอะเฮ้ย barrier มันอยู่นานเหมือนกันนะ ชึบ ขอดู skill X รอบหนึ่งเนี่ยครับ skill X อ่า ลอยขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาเหรอ แล้วก็ skill โอ้ย โอ้ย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  แล้วก็ skill C นะครับผม skill C โอ้ ก็จะเป็นคล้ายๆส่งลูก barrier ไปกระแทกนะครับผม โอเค แล้วก็ skill V นะครับ ชึบ ตุ้ม โอ้ เป็นกำแพง barrier นะครับผม ทุบลงมาจากฟ้าเนอะ ชึบ ก็ประมาณเสา barrier ใช่ไหม skill Z อีกที โอ้ไม่ถึง ไม่แน่ แตกไปดิ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะ เฮ้ย ยังไม่ได้ลอง skill F เลยนะครับ skill F อ๋อ เป็นบันได โอเค skill F เป็นบันไดนะครับผม โอเค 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 <laughs> ลืมนะครับ ลืม สกิล F เป็นบันได barrier นะครับ แล้วก็ต่อจากผล barrier ก็เป็นผลแมกมานะครับ ชึบ ก็สำหรับผลแมกมาก็มี ห้า สกิลนะครับผม สกิลที่หนึ่ง สกิล Z นะครับ ใช้หนึ่ง mastery สกิลที่สอง X ใช้ สี่สิบห้า นะครับผม สกิลที่สามนะครับผม ใช้ เก้าสิบห้า สกิล C แล้วก็สกิลที่สี่นะครับ สกิล V ใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ mastery แล้วก็สกิลที่ห้า สกิล F ใช้ สิบ mastery นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสกิล Z กัน สกิล Z อืม โอ้โห เป็นพลังแห่งแมกมานะ แล้วก็สกิล X นะครับผม อืม เป็นระเบิดเหรอ ระเบิดรอบตัวเหรอครับ แล้วก็สกิล C นะครับผม โอ้ เป็นมังกรแมกมานะครับ แล้วก็สกิล V นะ ชุบ สกิล V น่าจะเป็นดาวตก ตุ้ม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 อืม เป็นดาวตกแมกมานะครับ อืม เรียบร้อย แล้วก็สกิล F นะครับผม เป็นสกิลบิน สกิลบินของผลแมกมานะครับ โอเค อันนี้บอก mastery ไปแล้วเนาะ ชุบ ก็ต่อไปนะครับผม ต่อจากผลแมกมาก็เป็น ผลสั่นสะเทือน ก็สำหรับผลสั่นสะเทือนผมยังไม่ได้ awake เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูสกิลกันเลยดีกว่านะครับ ผลสั่นสะเทือนมีทั้งหมด สี่ สกิลนะครับผม สกิลที่หนึ่ง สกิล Z นะครับ ใช้หนึ่ง mastery สกิลที่สอง สกิล X ใช้ ห้าสิบ mastery สกิลที่สาม สกิล C ใช้ หนึ่งร้อย mastery และสกิลที่สี่นะครับผม สกิล V ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery นะ ก็มาดูสกิลแรกกัน สกิล Z นะครับผม สกิล Z ต้ม ออกเป็นสกิลต้องแบบใกล้ใช่ไหม ค่อนข้างใกล้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา cooldown กัน ไปดูสกิล X กันเลยนะครับผม สกิล X ก็จะเป็นลูกสั่นสะเทือนนะครับผม แล้วก็สกิล C ก็จะเป็น นี่ระเบิดรอบๆตัวนะครับ มาดูสกิล Z อีกทีนึง ต้ม โอเค แล้วก็สกิล V เป็นสกิลสึนามินะครับผม สกิล V ต้ม สึนามิมาช้า สึนามิมาช้า ไม่แน่ เอ็ม ซี น่าจะตายก่อนนะครับ ต้ม โอเค ก็สึนามิสองลูกนะครับผม สองฝั่ง โอเคครับผม ก็ต่อไปนะครับ ผลพระ โอเค ผลพระนะครับผม ก็สำหรับผลพระมีทั้งหมด สี่ สกิลนะครับผม สกิลที่หนึ่งเนี่ยครับ สกิล Z นะครับ แล้วก็ใช้หนึ่ง mastery สกิลที่สอง สกิล X ใช้หนึ่ง mastery เหมือนกัน แล้วก็สกิลที่สาม สกิล C ใช้หนึ่งร้อย mastery นะครับ แล้วก็สกิลที่สี่ สกิล V นะครับผม ใช้สองร้อย mastery ก็สกิลที่หนึ่งเป็นสกิลแปลงร่างนะครับผม transform นะ นี่นะครับผม แล้วก็สกิล X นะครับผม สกิล X สกิล X ต้ม ก็เป็นสกิลทุบพื้น แล้วก็สกิล C นะครับผม ต้ม เป็นวิ่ง เป็นวิ่งไปทุบพื้น <laughs> แล้วก็สกิล V นะครับผม เป็นระเบิดนะ นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะต่อยธรรมดาไปเลยแล้วกันนะ ชึบ ก็ต่อไปผลได้นะครับผม ผลได้ราคาหนึ่งล้าน ห้าแสนเบลี สำหรับผลได้มีด้วยกันทั้งหมดห้า skill นะครับผม skill Z ใช้หนึ่ง mastery นะครับผม skill X ใช้ห้าสิบ mastery skill C ใช้หนึ่งร้อย mastery skill V ใช้สองร้อยยี่สิบห้า mastery skill F ใช้สิบห้า mastery นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ skill Z นะมันเป็นยังไง skill Z ชุบอ่ะมันเป็นท่าข่วนเหรออ๋อมันต้องใกล้ๆนะครับแล้วก็ skill X ชุบเอาได้ทุบหัว skill C เป็นยิงกระสุนได้แล้วก็ skill V นะครับผม อ๋อเป็นปล่อยเส้นใยอย่างนี้นะครับผม มา skill Z อีกรอบหนึ่งชวบ skill X ไปอีกรอบหนึ่งนี่แน่ ก็ไม่แรงนะครับ <laughs> ไม่แรงเท่าไหร่ skill C นี่แน่โอเคแล้ว skill F อ่ะ อ๋อ skill F เป็น skill สไปเดอร์แมนนะครับผมเป็น skill เคลื่อนที่นะครับ แบบสไปเดอร์แมน โอเคครับผมก็ต่อไปนะครับผมผลฟินิกซ์ ผลฟินิกซ์ ผลฟินิกซ์ก็มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า skill นะครับผม skill แรก skill Z นะครับผมใช้หนึ่ง mastery นะครับ แล้วก็ skill ที่สอง skill X ใช้เก้าสิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้หนึ่งร้อยหกสิบ mastery skill V ใช้สองร้อยห้าสิบ mastery แล้วก็ skill F ใช้สามสิบ mastery นะก็มาดู skill แรกกันก่อนเลยนะครับผม skill แรก Cannon Phoenix ตุ้ม เด่นไปนู่นแล้วก็ skill X นะครับผม Regenerate น่าจะเป็น skill ฟื้นฟูเลือดนะครับอันนี้นะครับ Regeneration นะครับอืมน่าจะเป็น skill ฟื้นฟูเลือด แล้วก็ skill C นะครับผม skill C อืมเป็นปีกฟินิกซ์นะครับผมแล้วก็ skill V นะฮะ เป็น skill แปลงร่าง อ่ะ skill V เป็น skill แปลงร่างเป็นนกฟินิกซ์นะครับผม แล้วก็เราสามารถ อ่า ใช้พลัง Z ได้นะ อ่ะสมมติ มัน <laughs> มันควบคุมค่อนข้างยากนะ skill X ได้ปะ คุมยากจัง skill X นี่เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้ skill Z นะครับผมอ่ะอันนี้ skill X skill X เป็น skill ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ skill C อ่ะมันจะใช้ได้แค่สอง skill นะครับผม skill Z กับ skill C นะครับเมื่อกลายเป็นร่างฟินิกซ์เนาะ นี่เนี่ย โอเคแล้วก็ skill F อ่ะ skill F จะเป็นร่างไฮบริดเหรออ๋อเราต้องหยุดแปลงร่างก่อนนะครับ เราต้องหยุดแปลงร่างก่อน มาเดี๋ยวขอหยุดแปลงร่างแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ skill F อ๋อเป็นบินนะครับผมเป็น skill บิน ปล่อยก็หายโอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ดูผลต่อไปนะครับผมต่อจากผลฟินิกซ์ก็เป็นผลสายฟ้านะครับ มาสำหรับผลสายฟ้านะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ skill นะครับ เฮ้ยสี่ปะห้า skill นะครับผม skill แรก skill Z นะครับผม skill ใช้หนึ่ง mastery นะ แล้วก็ skill ที่สอง skill X ใช้เก้าสิบ mastery skill ที่สาม skill C ใช้หนึ่งร้อยหกสิบ mastery นะครับ skill ที่สี่ skill V ใช้สองร้อยห้าสิบ mastery skill ที่ห้า skill F ใช้สามสิบ mastery นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู skill Z กันนะครับ skill Z นี่แน่ปล่อยสายฟ้าเป็นกระสุนไปนะครับ แล้วก็ skill X ตุ้มเป็นสายฟ้าผ่ามารอบๆตัว แล้วก็ skill C เปียง โอ้ เป็นลำแสงสายฟ้านะครับผม แล้วก็ skill V ก็เป็นลูกบอลสายฟ้านะครับ นี่เนี่ย ไม่แตกนะครับผม อีกชุดหนึ่งไหม แล้วก็อีกชุดหนึ่งไหม โอเค แตกแล้วนะครับ แล้วก็ skill F นะครับ เป็น skill warp นะ ชุบนี่เห็นไหม โอเค ก็จบ <laughs> จบผลสายฟ้า ผลต่อไปนะครับผม อ่า ผลหมีนะครับผม หรือผลปุ่มเนื้อนั่นเองนะครับ ผลพาวๆ ก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า skill นะครับ skill แรก skill Z ใช้หนึ่ง mastery skill ที่สอง skill X ใช้หนึ่งร้อย mastery นะครับ skill ที่สาม skill C สองร้อย skill V สามร้อย skill F ห้าสิบ นะครับผม มาดู skill แรกกันเลยนะครับ skill Z อืม ปล่อยอุ้งมือน้อยๆไป แล้วก็ skill X ปล่อยปุ้งมือ <laughs> ปล่อยอุ้งมือรัวๆนะครับ แล้วก็ skill C นะครับ อุ้ย เป็นปล่อยแบบอุ้งมือใหญ่นะครับผม แล้วก็ skill V นะครับ นี่แน่ ปล่อยความเจ็บปวดไปใช่ไหม ปล่อย skill แบบอุ้งมือสีแดงไปนะครับ skill X เฮ้ย พูดผิดแล้วนะ skill Z นะครับผมเมื่อกี้ โอเค ก็สำหรับ skill F ก็จะเป็น อ่ะ เป็นพุ่งเหมือนกันนะ คล้ายๆผลสายฟ้าเลยนะครับ มา ผลต่อไปนะครับ ผล Gravity ชึบ ก็ผล Gravity มี ห้า skill นะครับผม skill แรก skill Z นะครับ ใช้หนึ่ง mastery skill ที่สอง skill X นะครับผมใช้หนึ่งร้อย mastery skill ที่สาม skill C ใช้ สองร้อย mastery skill ที่สี่ skill V ใช้สามร้อย แล้วก็ skill ที่ห้า skill F ใช้ห้าสิบนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่ skill Z แล้วกันเนอะ skill Z ก็จะเป็น ชึบ อ่ะ เหมือนประมาณ <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน Gravity Punch เหรอ หมัด Gravity อะครับ อ่ะ แล้วก็ skill X นะครับผม โอ้ โอ้ skill X กดค้างนะครับผม เป็นคล้ายๆการ stun นะครับ อ่า แล้วก็ skill C นะครับ อืม skill C เป็นดาวตก แล้วก็ skill V น่าจะเป็นผลดาวตกนะ ตุ้ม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  โอเค skill V เป็นผลดาวตกนะครับ โจมตีศัตรูรอบๆนะครับ skill Z ไปทีหนึ่งชวบ skill X โอ้ skill นี้น่าจะไป stun บอสรอมากๆเลยท่านผู้ชม แล้วก็ skill F นะครับผมเป็นแบบ เสกเสกที่พื้นนะครับผมเสกที่พื้นเพื่อมาบินนะ ก็อันนี้มันมันเป็นเสกลาวามายืนก็ได้นะ ถ้าใครแบบเทพๆพอนะครับ โอเค ผลต่อไปนะครับ ต่อจากผล Gravity เขาเป็นผลโมจิ ก็ผลโมจิมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า skill นะครับผม skill แรก skill Z นะครับ ใช้หนึ่ง Mastery นะครับ แล้วก็ skill ที่สอง skill X ใช้ หนึ่งร้อย skill C สองร้อย skill V สามร้อย skill F นะครับผม ก็มาดู skill Z กันก่อนนะครับ skill Z ก็เป็นหมัดโมจิกระแทกไป แล้วก็ skill X ชุบเวียง แล้วก็ทุบนะครับผม แล้วก็ skill C ปุ๊บตุ้ม เป็นกองล้อไป แล้วก็ไปแบบทุบพื้นนะครับ แล้วก็ skill V นะครับผม ultimate ต่อยนะครับผม เป็นเสกหมัดโมจิออกมาจากอากาศ แล้วก็ต่อยรัวๆนะครับผม แล้วก็ skill F นะครับ อ่า เป็นเคลื่อนที่นะครับ ได้เป็นกองล้อโมจินะครับผม นี่แน่ตายไปแล้ว แล้วก็มันจะมี อ่าฮาคินะครับผม เมื่อเราเปิดฮาคิมันจะกลายเป็นสายพิเศษนะครับ มันจะเป็นโลเกียนะ เอ็น พี ซี จะตีเราไม่โดนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ อ่ะผลนี้นะครับผลนี้ เกิดสักที เกิดสักที เกิดได้แล้ว เกิดได้แล้ว อ่ะ นี่นะครับผม มันจะตีเราไม่โดนนะครับผม มันจะกลายเป็นสายโลเกียชั่วคราวนะ ถ้าเราจะทำ bug ฮาคินะครับผม ให้เรา reset ตัวละครหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะกลายเป็น bug สายโลเกียนะสำหรับผลโมจินะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูผลสุดท้ายนะครับผม เป็นผลโอเปะนะครับ หรือผล control นั่นเองนะ ก็ สำหรับผล control ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า skill นะครับผม ก็ skill แรกนะครับผม skill Z ใช้หนึ่ง Mastery นะครับ ก็จะเป็น skill นี้ชุบเปิด room เนี่ยครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ skill เราต้องเปิด room ก่อนนะสำหรับผลโอเปะนะครับ แล้วก็ skill X นะครับผม อ่าตัดตัดชิ้นส่วนมาเลือกมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เคลี้ยงไป ตุ้มอย่างนี้นะครับ cooldown ค่อนข้างไว skill X นะ เห็นปะชึบแล้วก็เคลี้ยงนะครับ แล้วก็ skill C นะครับผมใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery นะครับผม ก็เป็น skill ฟัน ชุบแล้วก็ฟันเท่ๆอย่างนี้นะครับ ตุ้ม แล้วก็ skill V นะครับผมเป็น skill ultimate นะครับ ชุบ ชุบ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  ก็เป็นคล้ายๆแบบชิ่งชิ่งไปรอบ barrier ของเราอ่ะ เออเขาเรียกอะไรนะ ไปรอบๆ room ของเรานะครับผม ก็แตกแล้วนะครับ <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ skill F นะครับผม เป็น skill เป็นแบบ warp ไปใน room อ่ะ เนี่ย สมมุติว่า room เราใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็ใช้ skill F ไปได้ขนาดนั้นเนาะ อ่า ชี้ตรงนู้น อ่ะก็เป็นสกิล warp นะครับผมไปภายใน room นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผล Control ก็จบแล้ว <laughs> ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับผลปีศาจนะครับผมทุกผลนะที่มีขายในร้านอ่า Demon Fruit Dealer นะครับผม Demon Fruit Dealer นะครับโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.